ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีรายงานสดจากโรงเรียนบ้านสมอ วันนี้ท่านผู้อำนวยการจำเนียรใจนวลได้นำระบบ สัญญาณเตือนภัยระบบ 4S จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นะครับ ก็ดังที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เริ่มจากการชี้แจงทำความเข้าใจให้กับนักเรียน และมีการจำลองสถานการณ์โดย เมื่อมีการเกิดเหตุร้ายเหตุด่วนขึ้น จะมีการกดสัญญาณเตือนภัย เมื่อนักเรียนทุกคนได้ยินนะครับ ดังวิดีโอ นักเรียนทุกคนก็จะวิ่งไปยังห้องที่มีการจัดเตรียมไว้ เรียกว่าห้องปลอดภัย ซึ่งในที่นี้ก็จะมีคณะครูคอยให้คำแนะนำนักเรียน มีทั้งนักเรียนชั้นป .1 จนถึงนักเรียนชั้นป .6 และอีกห้องหนึ่งนะครับนักเรียนชั้นอนุบาลก็จะมีห้องปลอดภัยทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ในการนี้นะครับท่านผู้อำนวยการก็ได้ซักซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร รายการสมอนิวจะนำเรียนให้คุณผู้ชมได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับ ขอบคุณครับ